สวัสดีครับ อยู่กับเพจอสังหาเมืองคอนนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับนายหน้าเมืองคอนแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในโครงการสินอุดมช้อปปิ้งมอลล์นะครับ เรามีตึก เรามีอาคารพาณิชย์ในที่ขายในโครงการนี้นะครับ นี่ครับ ไทยสมบูรณ์นะครับ อยู่โครงการติดถนนพัฒนาการเลยนะครับ อ่าฝั่งตรงข้ามนะครับโอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในโครงการนะครับ อันนี้ครับ หน้าโครงการนะครับ จุดสังเกตนะครับผม เรามีป้ายนะครับ เป็นตึกที่อยู่ติดกับในส่วนของสำนักงานขายของโครงการนะครับ อันนี้ภายในโครงการนะครับ ฝั่งตรงข้ามในส่วนที่เป็นอาคารพาณิชย์ของเรานะครับ จุดสังเกตได้ง่ายนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับทิพยประกันภัยนะครับ และก็ เอ ไอ เอ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในอาคารกันครับ นี่มาเจอสมาชิกแล้วนะครับนายหน้าเมืองคอนแฟมิลี่ อิงดาวอิงเดือนนะครับ อ่า นี่ป้ายเรานะครับ ราคา สามจุดห้าเก้า นะครับผม มาดูข้างในกัน พื้นที่นะครับผม อ่า ความกว้าง ห้า เมตรนะครับ ลึกประมาณ สิบหก เมตร ในส่วน สิบหก เมตรเนี่ย ยังมาถึงจุดนี้นะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ข้างล่าง อ่า นี่ห้องครัวข้างหลังนะครับ กว้างและลึกมากนะครับ อันชั้นล่างนะครับผม เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับ ขึ้นมาชั้นสองนะครับผม จะเป็นในส่วนของห้องโถงใหญ่เลยแล้วครับ อืม ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูชั้นสามกันต่อนะครับ นี่ครับ ห้องโถงชั้นสอง อ่า ชั้นสองก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ชั้นสามนะครับ จะมีห้องนอนสองห้องนะครับ อืม นี่ครับ เจอห้องนอนเลย แล้วก็ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะครับ มาให้ดูในส่วนของ ลานจอดรถกันนะครับ กว้างมาก สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้าม ทิพยประกันภัย และก็ เอ ไอ เอ เปิด ดูระเบียงข้างนอกนะครับชั้นสาม นี่ครับ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ข้างหลังนะครับ นี่ระเบียงข้างหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวไป ข้างล่างต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดประตูไว้ข้างหนึ่งนะครับ พอดีข้างหนึ่ง ติดป้ายไว้นะครับ ติดป้ายขายไว้นะครับผม โอเค ยังไงสนใจในส่วนของอาคารพาณิชย์ห้องนี้นะครับ อ่า สามารถติดต่อผมนะครับ ดิวนะครับ เป็นนายหน้าดูแล อ่า อาคารพาณิชย์ห้องนี้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ